เสริมสิริมงคลเสริมดวงเสริมบารมี เรามาลอดโบสถ์ที่วัดหนองใหญ่บางละมุงค่ะ
โมทนาสาธุนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กไม่ได้เข้าครัวนะคะ พี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำบุญค่ะ พามาเที่ยวงานประจำปีที่วัดหนองใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ วัดหนองใหญ่นี้จะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะคะ หรือ เพื่อนๆจะผ่านมาถนนสุขุมวิทก็จะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ โรงพยาบาลจะอยู่ทางขวามือนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพค่ะ เราก็เข้ามาถึงบริเวณด้านในวัดกันแล้วค่ะ คือของกินเยอะมากๆเลยค่ะ พี่ตุ๊กไม่รู้จะกินอะไรนะคะ แต่ก่อนที่จะกินอาหารหรือช้อปปิ้งนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะไปจุดที่เราตั้งใจมา คือวันนี้พี่ตุ๊กมาเที่ยวงานวัดก็จริง แต่ตั้งใจจะมาลอดโบสถ์นะคะ คือโบสถ์ที่วัดหนองใหญ่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะทำบุญหรือสะเดาะเคราะห์ก็มา ลอดโบสถ์วัดหนองใหญ่ได้ค่ะ นี่ร้านที่เราผ่านมามีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ
หาเรื่องแล้วป่ะคืนสุดท้ายหาเรื่องแล้ว
ลอดโบสถ์นี่ไง เสริม เสริมสิริมงคล เสริมดวง เสริมบารมี
อ่าโยมเดี๋ยวโยมได้ใบคาถาแล้วก็โพเงินโพทองแล้วก็แผ่นทองแล้วก็มาทางนี้นะ
นี่ อ๋อ ไปทางนี้ ทางโบสถ์
อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเราถอดรองเท้าไว้ตรงหน้าซุ้มประตูก่อนจ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหลวงพี่แนะนำให้นะ คือทางนี้เป็นด้านหลังของพระอุโบสถจ้ะ ถ้าด้านหน้าเราต้องเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง เราถึงจะอยู่ด้านหน้า และเราลอดจากด้านซ้ายมือของเราจะโผล่มาช่องนี้นะ
ลอดฝั่งซ้าย
ใช่จ้ะลอดจากซ้ายมือ ถ้าเราหันไปฝั่งหน้า
หันหน้าค่ะ อ่าหันหน้าเข้าซ้าย
ใช่แล้วก็เดินวนมาตามลูกศรนี่จ้ะ สามรอบเป็นอย่างต่ำ
ค่ะ
และแผ่นทองที่ทางวัดให้ไปจะมีสองใบ ใบแรกเราปิดตรงกลาง คือลูกนิมิตเอก และด้านซ้ายมือของข้างในจะเป็นพระประจำวันเกิดปางต่างๆ โยมเกิดวันไหนโยมก็ปิดวันนั้น และหลังจากนั้นเราค่อยออกมาปักโพเงินโพทองด้านหน้าที่เดิม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คาถาโยมจะท่องก่อนที่จะลอดก็ได้ หรือว่าจะ ระหว่างลอด เราก็สามารถท่องได้ใช่
ท่องไปด้วยอ๋อ ค่ะ
แล้วแต่โยมสะดวก
อ่ะ
ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าก่อนแล้วก็ลอดด้านซ้ายมือนะ
ขอบคุณค่ะ
สวยเนาะ
เออ ดีคาถา ลอดโบสถ์ นุ้ยวัดสวยมากเลยเนี่ยพี่นิด
ข้างในอ่ะ
เพิ่งเคยเข้ามานะเนี่ย
ข้างในจะมีเป็นพระราหูอ่ะ เป็น พระรา
เรามาลอดโบสถ์ที่วัดหนองใหญ่บางละมุงค่ะ เดินรอบโบสถ์ครบสามรอบแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดทองลูกนิมิตนะคะ ปิดทองลูกนิมิตจุดแรกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้พระประจำวันเกิดนะคะ พี่ตุ๊กเกิดวันเสาร์ก็ไหว้พระปางนาคปกค่ะ ส่วนของคุณพ่อคุณลูกก็ไหว้พระประจำวันเกิดของตัวเองเหมือนกันค่ะ หลังจากเราไหว้พระในจุดใต้ฐานโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะออกไปทำบุญที่จุดอื่นค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าพอดีค่ะ ก็บรรยากาศสวยงามค่ะ เราก็เดินมาจุดแรกนะคะ จุดที่เราบูชาที่จะไปไหว้พระหรือจะไปลอดโบสถ์นะคะ เราก็จะมาจุดเป็นลำดับสุดท้ายก็คือการปักโพเงินโพทองนะคะที่ได้ไปนะคะ ก่อนที่จะไปจุดอื่นเนี่ยก็คือสามจุดนะคะที่หลวงพี่ท่านอธิบายให้เรานะคะ นี่คือจุดสุดท้าย หลังจากจุดเสร็จเรียบร้อย ปักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็
สาธุ
จับนี่หลวงพ่อทันใจ เราไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็น เป็น อ่า เขาเรียกพระป่าลอยฟ้านะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะเดินมาที่ศาลานี้ต่อค่ะ เป็นศาลาที่เพิ่งสร้างใหม่นะคะ วิหารสร้างใหม่สวยมากๆเลยค่ะทุกคน มาค่ะ เข้ามาด้านในกันค่ะ มาไหว้พระกันก่อนค่ะ เราก็มาสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทางด้านนี้ ก่อนที่จะขึ้นไปไหว้ข้างบน
มาเป็นต้นไป จากที่จะเป็นการที่สาย
อันนี้เราปก อันนี้จะเป็น เอ้ย อันนี้เป็นโพทอง แล้วก็จะไปโพเงินไปทางด้านนี้ โทษค่ะ แล้วก็จะปักโพเงิน
ครับขอเรียนเชิญผู้เจริญด้วยศรัทธาทุกท่านนะครับ ก็ ขอเรียนในใจถึงกำหนดเวลา แล้วโยที่ได้เรือในการเรียน แล้วแหวนเงินทองที่สิ่งที่จะมากมายยังไงจะส่งมาได้แค่โรงพยาบาล คนอื่นไม่ทำกี่หมื่นกี่พันนั่นเรื่องของเขา มีน้อยจัง เออเราจะไปยืมเงินคนอื่นไปทำบุญกลับไปบ้านแล้วมันใจความร้อนใจจะที่ไหนไปใช้เขาละครับนะเออขออนุโมทนาสาธุนะครับ รักษาการเจ้าคณะจังหวัด พระรามหลวงนะครับได้มาทำหน้าที่
เสร็จแล้วเราก็จะไปหาของกินแล้วค่ะทุกคน ก่อนที่จะเดินไป ช้อปปิ้งหรือเดินไปเที่ยวจุดต่างๆนะคะ คุณพ่อก็อยากทานขนมจีนค่ะ แล้วก็เลยแวะมาทานขนมจีนอยู่ทางด้านหน้าพอดีเลยค่ะ น้ำยาน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จะมีน้ำยาแบบ รวมทุกอย่างเลยค่ะ จะเป็นน้ำยาป่า น้ำยากะทิ น้ำเงี้ยว น้ำยาใต้มีหมดเลยค่ะ แซ่บๆทั้งนั้น แล้วก็ผัก โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะ ให้เลือกนะคะงานวัด
มีครูบาอาจารย์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
ขาดไม่ได้นี่คือ
เราเกิด
กำลังมาก
ขนมจีนค่ะ
มาเราก็
เลยอ่ะ
ทุกคน
มีครูบาอาจารย์แล้วครูบาอาจารย์คนแรกของเราก็คือบิดามารดา
มีเจิมด้วย เจิมด้วย
มารดาผู้ให้กำเนิดเราเกิดมาต้องอบรมสั่งสอนเรา
นี่ดูผักสิ
จะเดินยังไงจะกินยังไงดีไม่ดียังไงจะแต่การครับ
แล้วนี่น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวค่ะ และนี่น้ำยาป่า น้ำยาป่าแซ่บๆ นี่น้ำยาผสม ป่ากับกะทิ
หลังจากทานขนมจีนอิ่มแล้วก็เดินดูของต่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มคนมีเส้นค่ะ ก็เส้นทุกอย่างนะคะ ผัดหมี่เส้นหมี่ค่ะ มีของทอดนะคะ ทุกอย่างสิบบาท มีให้เดินดูได้ตลอดทุกแถวทุกแนวทุกซอยทุกซอก โอ้โห ทุกเพื่อนๆ มีแต่ของกินทั้งวัดเลยค่ะ ใครอยากกินอะไรร้านไหนแวะได้ตามสะดวกเลยค่ะ มาละค่ะ จุดนี้ก็เป็นของโปรดของ พ่อบ้านนะคะ ป๊อปคอร์นค่ะ ข้าวโพดคั่วค่ะเพื่อนๆ กินเพลินเคี้ยวเพลินเลยค่ะ ของโปรดเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอาเป็นรสเนยนะคะ กับรสเค็มค่ะ หลังจากได้ข้าวโพด คั่วเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเดินไป ต่อค่ะเพื่อนๆไปดูว่า ฝั่งด้านในมีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะทุกคนเดินชมต่อค่ะ นี่ก็เป็นดักแด้ทอดค่ะ งานวัดก็คือแมลงทอดนะคะ อร่อยค่ะ ไปกันต่อค่ะ
ร้อยบาทนะโยม
นี้วันค่ำคืนสุดท้ายแล้วของรางวัลต้องหมดของรางวัลต้องหมดแวะกันก่อนครับคุณพี่ผู้หญิงครับแวะกันก่อนเชิญกันก่อน
ตุ๊กต้องตัดเสียงนะคะทุกคนก็มาพากย์เสียงใส่เอานะคะเพราะว่าเป็นเสียงเพลงของทางวัดที่เปิดนะคะ
คุณพี่ผู้หญิงคุณพี่ผู้ชายครับแวะเวียน
เสียงแบบมีลิขสิทธิ์ค่ะ ต้อง ต้องมาอัดเสียงใหม่นะคะ ไม่กล้าที่จะเอาลงเลยค่ะ นี่เราก็มาแวะซื้อขนมเบื้องนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นถังแตกค่ะ ถังแตก นี่อร่อยค่ะทุกคน เมนูงานวัดก็คือนี่ค่ะ ขาดขนมโตเกียวนะคะ พี่ตุ๊กเดินหาไม่เจอค่ะ หลังจาก ได้ของกินกลับบ้านนะคะ ไปกินเล่น ที่บ้านแล้วนะคะ เราก็จะเดิน ออกไปแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ คนก็เริ่มมาเที่ยวงานวัดเยอะแล้วค่ะทุกคน พี่ตุ๊กก็เลยว่าเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ คือขาออกทางด้านนี้ก็จะมีแบบ ของขายเยอะมากๆ ฝั่ง นี้ก็จะเป็นแบบทอดมันนะคะเพื่อนๆ ทอดมันไก่ทอด ขาไก่ทอด ของทอดๆอะค่ะ ทางโซนนี้นะคะ นี่ร้านนี้ก็จะมีแมลงทอดเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้เราไปซื้ออีกร้านหนึ่งฝั่งโน้นนะคะ เดินออกมาทางด้านนี้ก็มีค่ะ กำลังทอดอยู่ค่ะ นี่มีสวนสนุกด้วยค่ะ มีของเล่น ฝั่งนี้ก็เป็นกระเพาะปลาค่ะ น่าทานมากทุกคน อร่อยอร่อยน่ากินจ้ะ แต่เราอิ่มขนมจีนแล้วเราก็เลย ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ก็เดินชมไปเรื่อยๆค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กก็พาเพื่อนๆเที่ยวงานวัดหนองใหญ่แค่นี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ว่าพี่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆเข้าครัวทำอะไรบ้างค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าหากชอบคลิปนี้พี่ตุ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ